เอาวันนี้มี YANMAR นะครับ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที นะครับผมส่งลูกค้าจังหวัดลำปางนะครับผม ถึงพรุ่งนี้เช้านะครับลูกค้า ดูสภาพรถนะครับวัยรุ่น ตัวแดงล้อดำนะครับผมมี อุปกรณ์สองชิ้นนะครับดันหน้าแล้วก็ลูกค้าเลือกเป็นผ่านหกนะครับแล้วก็ ซื้อลอตเตอรี่อีกนะครับผม ดูนะครับ ดูภาพรวมนะครับผม วันนี้เฮีย ไม่อยู่นะเฮียอ้วนไม่อยู่ผมรับแทนนะครับ อ่ารถร้านเรามีมากกว่าหนึ่งร้อยคันนะครับโซนนี้จะเป็นสี่สิบนะครับผม แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปดนะครับผม แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นดาวที่ ห้าหมื่น บาทนะครับผม แล้วก็มีจอห์นเดียร์มีนิวฮอลแลนด์ที่ยังว่างนะครับผม นิวฮอลแลนด์สี่สิบแรงม้านะครับผม ตอนนี้นะครับผม เครื่องนะครับ เครื่องอัดฟางยังไม่ถึงหน้าเทศกาลนะครับตอนนี้อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับผม สองแสนห้าหมื่น บาท ครับแล้วก็มีรถตัก แถวนี้จะเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับผม มีประมาณยี่สิบคันนะครับผมแล้วก็มี เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด เอ็ม หกสอง นะครับผม Hydraulic Shuttle นะครับผมแล้วก็มี YANMAR สามสิบเก้า YANMAR สิบเอ็ด YANMAR ห้าสิบเจ็ดแล้วก็ YANMAR เจ็ดสิบสองนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับ YANMAR ตอนนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ให้ลูกค้าทุกท่านนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามนะครับเซลล์ไมล์ศูนย์เก้าหกนะครับแปดห้าเก้า แปดห้าเก้าสองนะครับ อ่าอุปกรณ์นะครับก็มีนะครับผม อุปกรณ์ผ่านหลังรถไถนะครับมือสอง มีนะครับ เครื่องตัดหญ้านะครับผม เครื่องตัดหญ้ามือสองนะครับผมสามหมื่นแปดนะครับผมหนึ่งร้อยสี่ห้านะครับ รัศมีการตัดนะครับผมนี่นะครับรถบริการร้านเรานะครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อศูนย์เก้าหก แปดห้าเก้า แปดห้าเก้าสองเซลล์ไมล์นะครับหรืออยากให้เซลล์ไมล์นะครับรีวิว รถรุ่นไหนนะครับหรือว่ายังไงนะครับ ติดต่อเซลล์ไมล์ได้เลยครับผม ครับผมคูโบต้าเริ่มต้นดาวที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ ติดต่อเซลล์ไมล์ได้เลยครับ ทีมงาน ดี เอ็ม Tractor และเซลล์ไมล์นะครับ ขอลากันไปก่อนอย่าลืมติดตามกันไว้นะครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ